สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผมอีกแล้วนะครับมิวสิกนะครับผมกับบูธเต่าแดง Music Shop นะครับผมในงาน Fortune Guitar Summit นะครับ สองพันยี่สิบเอ็ด นี้เองนะครับผมต้องบอกเลยฮะว่าวันนี้วันที่ สอง แล้วนะครับสำหรับการจัดงานสำหรับรวมพลคนรักเครื่องดนตรีนะครับไม่ว่าจะเป็นกีตาร์เบสนะครับอุปกรณ์อูคูเลเล่หรือว่าพวกแอมป์เอฟเฟกต์ต่างๆนี่คือบอกว่าทุกอย่างอยู่ในงานวันนี้หมดเลยนะครับผม วันแรกนะครับที่แบบว่าเราอาจจะจะไม่ได้ชมในสินค้าที่ว่าอาจจะค่อนข้างน้อยหน่อยครับสำหรับบูธเต่าแดงเราซึ่งแน่นอนครับวันนี้วันที่สองแล้วเราไม่พลาดแน่นอนเราจัดเต็มในเรื่องของตัวสินค้ามาให้อย่างเต็มที่แน่นอนซึ่งอยู่ที่ข้างหลังผมนี่เองเราจัดกระบวนกองทัพสินค้านะครับหลายๆแบรนด์เลยนะครับมาเพิ่มเติมจากวันแรกนะครับแบบเต็มที่มากนะครับไม่ว่าจะเป็นกองทัพ Solar นะครับกองทัพ naga กองทัพเบตันรูทนะครับ Br แล้วก็กองทัพ Enya music ที่มีทั้งอูคูเลเล่นะครับผมแล้วก็กีตาร์อีกหลายตัวเลยซึ่งแน่นอนว่าอยากให้ทุกท่านได้มาลองสัมผัสแน่นอนแล้วก็แน่นอนครับในเรื่องของโปรโมชั่นเรายังมีอยู่แน่นอนครับในส่วนของตัวในงานนะครับผมวันนี้นะครับยังไงก็อย่าให้พลาดในส่วนของสินค้าต่างๆที่เรานำมาเพิ่มเติมในวันนี้นะครับเดี๋ยวเราไปชมกันดีกว่าครับว่ามีอะไรบ้าง